สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ มาดูผลงานของเราช่วงบ่ายครับกับ อ่าแปลง อ่า พิกัดที่บ้านโคกสะอาดครับผม ตำบลสองชั้นอำเภอ กระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับโมเดลสามไร่ของเราครับผมเนาะ นี่ฮะมาดู ความคืบหน้าของการ clearing พื้นที่ข้างบนครับเนี่ยฮะ สวยงามครับผม เรา berm ชั้นบนนี่คือดินมันไม่เยอะครับเนาะเราเลยจัดได้แค่หนึ่งเม็ดกำลังสวยงามนะครับหนึ่งเม็ดนี่คือว่าผมว่าเหมาะสมที่สุดคือหนึ่งเม็ดนี่นะครับ มันมีความมันสะอาดสะอ้านมันสวยงามมันไม่สูงเกินไปครับก็จะปลูกอะไรก็ไม่น่าเกลียดครับเพราะว่า อ่าเป็นคันดินที่ไม่สูงมากครับจากดินเดิมก็เลย สวยงามครับผมเนี่ย ก็เลยให้เพื่อนๆมาดู ความ สะอาดสะอ้านของบ่อของเราครับผมเนาะ เคลียร์ริงแต่เช้าครับผมก็ สวยงามแล้วครับตอนนี้ ดูสะอาดสะอ้านตาขึ้นแล้วครับสวยงามแล้ว ให้ดูมุมนี้ครับผม มุมนี้ก็จะเป็นดินตรงนี้เป็นบ่อเล็กครับแล้วก็จะเชื่อมกับบ่อใหญ่ฝั่งนู้นครับผมแต่ว่า คลองไส้ไก่ไม่ได้เชื่อมกันนะครับแต่ว่าออกจะแบบ เราจะทำเป็นคันดินให้ชนกันครับผมเนาะคันดินจากบ่อใหญ่มาถึงคันดินบ่อเล็กคันนี้ครับผมกับ อ่า บ่ออันเล็กอันนี้ฮะ ฝั่งนี้ก็จะมีคลองไส้ไก่ครับที่ว่ามาชน มาชนตรงนี้ครับผมเนาะคลองไส้ไก่เนี่ยฮะ คลองไส้ไก่ตรงนี้ครับผมยาวไปนู่นนะครับ สุดถึง เขตข้างหน้าครับแดนข้างหน้านะครับผมเนาะ นี่ฮะ นี่ มาชมผลงานของเราครับวันนี้ กับทีมงานรถขุดโคกหนองนาครับสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับมาดูการ clearing ของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม กัน สะอาดสะอ้านแล้วครับตอนนี้คือดูดีแล้วครับเพราะว่า ดินมันเสมอกันทุกส่วนแล้วก็ดูดีแล้ว เนาะเริ่มสวยงามขึ้นแล้ว เมื่อวานเจอดินดานครับเอาไม่ เจาะไม่ลงเลยครับบ่อเนี่ย พาเพื่อนๆมาชมผลงานของเราครับ กับการ clearing ปากบ่อครับผม clearing คันดินครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่ นะฮะตรงนี้คือจะเป็น ที่โนนครับเพราะว่า แต่พื้นที่ของท่านมันจะเกินที่สามเมตรครับเลยมันจะเหลือตรงนี้ คลองนี้ครับผมเนี่ย ดินมาไม่ถึงเลยครับ มันจะเป็นทางน้ำเลยครับทีนี้ ช่วงบ่ายเลยมาอัปเดตผลงานของเราครับให้ดูมุมนี้มั่งครับเนาะ สวยงามครับผมเนี่ยฮะ พื้นที่ของท่านก็สวยงาม ทำงานง่ายครับผมเนาะ ถ้ามีที่ทิ้งดินก็พวกเราก็ทำงานสะดวกสบายครับผมเนาะ ทำงานสะอาดสะอ้านสะดวกสบาย ว่าไม่อึดอัดในการที่ทิ้งดิน เพราะว่าที่ทิ้งดินก็ท่านเหลือเฟือครับท่านเผื่อไว้เยอะครับ ผมว่าเผื่อไปถึงสี่ไร่นะครับตัวนี้แต่ว่าแล้วก็เรื่องของอ่าบ่อ เรื่องของบ่อก็ไม่ได้ว่าใหญ่มากมายมวลดินก็ไม่เยอะมากครับเพราะว่าเราจะไปดึงที่เป็นคลองไส้ไก่เอาครับผมเนาะ ก็จะทำคลองไส้ไก่ให้ใหญ่ให้ยาวขึ้นกว่าเดิมให้ยาวครับผมเนาะเพื่อจะ ทำให้ยาวขึ้นกว่าเดิม เพื่อจะทดแทนมวลดินที่อยู่ในสระครับที่ว่าไม่ได้ขนาดเรื่องของ ความลึกไม่ถึงครับขาดอีกสักห้าสิบเซนนะครับความลึก เนี่ย มาดูเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม เอ เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ แต่งขอบสระครับผมขอบบอครับ ให้ดูมุมนี้ครับ คือบทพื้นที่ของเราสวยงามครับผม วันนี้เป็นวันที่สี่ครับการทำงานของเราครับผมเนาะ โมเดลตัวนี้ก็น่าจะจบอยู่ที่ห้าวันครับผม ที่ห้าวัน เพราะว่า ถือว่าไม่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 ยากครับบ่อตัวนี้ก็ถือว่าเราขุด ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่ามีที่ทิ้งดินกันเลยว่ามองว่าไม่ยากครับแล้วก็เรามีประสบการณ์มาหลายสิบบ่อครับเนาะ ทำให้เราเข้าใจเรื่องการโยนดินแล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้นครับ บางทีถ้าเรามองภาพไม่ออกไม่เข้าใจก็ถือว่าทำงานได้ช้าลงครับเนาะไม่ใช่ว่าช้าครับคือมันเดินเดินลำบากครับอันนี้เดินง่ายครับเนาะ นะการดำเนินงานของเราก็ไปได้ง่ายได้คล่องได้สะดวกครับ ก็เลยถือว่า รวดเร็วพอสมควรครับ ในโมเดลสามไร่ทำงานในใช้เวลาอยู่ที่ห้าวันครับผมเนาะ ห้าวันนี้คือจบแบบ สวยงามครับ จบแบบสบายๆครับห้าวัน กับทีมงานของเราครับผม สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับทีมงานสุรัตน์ขุดอ่านี่ฮะ โอ้เป็นว่ามีน้ำซึมออกมาด้วยนะครับผมแต่ว่า มันเป็นดินดานครับเจาะไม่ลงครับถึงจะมีน้ำออกแต่ว่าเจาะไม่ลงครับ บ่อนี้ก็ความลึกอยู่ที่หกเมตรครับแต่วัดแล้วไม่ไม่น่าจะถึงครับบ่อเนี้ย เพราะว่าเจอดินดานก็เจาะเจาะไม่ลงครับไม่เป็นไรเนาะข้างล่างนะคือถ้าขาดมวลดินขาดนิดเดียวครับขาดไม่เยอะหรอกครับ ก็เราทดแทนด้วยคลองไส้ไก่เอาครับผมเนาะ มาดูความสามารถของ คน control กับ รถของเราครับ เจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ การลูบๆคลำๆครับผม ก็จะเหลือที่นาเยอะอยู่ครับผมเนาะ ตรงนี้ก็จะรังดึงคลองไส้ไก่แล้วกัน แล้วก็เหลือที่นาตรงตรงที่เป็นหญ้านี่แหละครับ แล้วปั้นคันนาให้เขาครับผมเนาะ สะอาดสะอาดแล้วครับ ดูไปรูปเป็นร่างครับ มองเป็นภาพชัดเจนแล้วว่า ความสวยงามออกมายังไงครับผมเนาะ ออกมามองภาพออกมานะครับ ได้เห็นว่าความสวยงาม ความสะอาดสะอาดนะนี่จะแต่งออกมาก่อนแล้วค่อย รีบทีหลังครับ ก็เลยฝากผลงานทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาด้วยครับเนาะทีมงานรถขุดมืออาชีพครับผมทีมงาน อ่า ขุดโคกหนองนา ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานของเราด้วยนะครับทีมงานรถขุดโคกหนองนาครับเนาะสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับเนาะ ก็ไม่มีอะไรพูดปั๊บตรงนี้มันร้อนมากครับก็เลยพูดผิดๆถูกๆแล้วครับผมเนาะอยากเข้าร่มมากแล้วครับถ่าย YouTube กลางแดด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม